ที่สำคัญวันนี้ฝนตกนะคะหลายพื้นที่เหมือนกัน จุดที่คว้าสร้างความเสียหายนะคะจากการรายงานพบว่าเกิดเสาไฟฟ้าล้มทับรถยนต์และก็มีคนขับได้รับบาดเจ็บด้วยจากเหตุการณ์อากาศแปรปรวนค่ะ นี่เป็นสภาพเสาไฟฟ้าล้มทับรถยนต์ในพื้นที่จังหวัดตรังบริเวณหน้าที่ทำการห้วยยอดเขตเทศบาลตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะหลังมีฝนตกลงมาอย่างหนักลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกลงมาด้วยทำให้ต้นไม้ล้มทับนะคะเสาไฟฟ้าหักโค่นขวางทางจราจรแล้วก็ทับรถยนต์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะทางด้านของนายอำเภอห้วยยอดก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองช่วยเหลือประชาชนนะคะขณะเดียวกันนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอห้วยยอดนะคะก็เร่งเข้ามาซ่อมแซมค่ะการกระจายเรื่องของไฟฟ้าก็ทำได้เพียงร้อยละสามสิบในช่วงเวลานั้นขณะนี้กำลังเร่งซ่อมแซมเร่งด่วนและตอนนี้นะคะตอนนี้การจ่ายไฟก็เริ่มเป็นปกติแล้วแล้วก็มีประชาชนได้แจ้งด้วยนะคะว่าพื้นที่เหล่านี้ยังคงมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในพื้นที่อยู่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พื้นที่เสี่ยงอากาศแปรปรวนนะคะมีหลายพื้นที่เลยแต่ที่จะเน้นหนักหน่อยก็บริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือและก็ทางภาคอีสานคุณผู้ชมเห็นไหมคะจุดสีฟ้าบริเวณนี้ค่ะที่เป็นสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวจุดที่เป็นสีส้มนี้นะคะจะเป็นจุดที่มีฝนตกหนักค่อนข้างมากนะคะต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศแปรปรวนบางจุดอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นวันนี้ต้องเฝ้าระวังค่ะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางบางส่วนนะคะก็จะได้รับผลกระทบคราวนี้เรามาเช็คพื้นที่เสี่ยงกันบ้างนะคะว่าพื้นที่ภาคเหนือจะกระทบที่จังหวัดใดกันบ้างค่ะไล่เรียงกันมาเลยค่ะว่าภาคเหนือนั้นนะคะเริ่มจากที่จังหวัดเชียงรายน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรนะคะจุดที่เห็นบริเวณสีแดงนั่นแหละค่ะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบเกือบทั้งหมดแล้วก็ขยับมาพื้นที่ทางภาคอีสานนะคะมีหลายจังหวัดเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูนะคะรวมถึงอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์และจังหวัดนครราชสีมาค่ะส่วนพื้นที่ทางภาคกลางวันนี้ได้รับผลกระทบนะคะแถวแถวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากหน่อยอ่างทองอุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีส่วนพื้นที่ทางภาคตะวันออกค่ะก็จะอยู่แถวแถวจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะวันนี้ภาคใต้ก็ยังเสี่ยงเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะคะยังเสี่ยงอากาศแปรปรวนที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะ